คน การไม่มีแผลไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นนะคะ <laughs> การบ่มีแผลว่ามันบ่เป็น มันจะเจออยู่ เดี๋ยวต้องเจอ4 เข็มนะจ๊ะ
เข็มยาแล้ว
ยานเห็นหยัง ฉีดแล้วจะหายดี ลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เมื่อวานยังเห็นดีๆอยู่เลย
ตื่นไว้ครับ
ข้ามวันข้ามวัน
เมื่อเช้าก็ยังกินยาเลย
นั่นนะคะ
ดีอยู่ไหม แป๊บเดียวไหม
ฟึบเดียว การบ่มีตุ่มบ่ได้หมายความว่าบ่ติดเชื้อได้ลุง เพียงแต่ว่ามันรอเวลา แม่นหมูงัวหน่อยนี่ใส่ยาได้เต็มที่ แต่ว่างัวทองนี่ก็ต้องระวังจักหน่อยนึง <laughs> มาเลยค่ะ
มันสิหยุดตุ่ม เก็บลูกเก็บเก็บบ่ได้ลูกมันเก็บ
วัวตัวนี้มันจะแคะสักหน่อยวะสั่นมันบ่ค่ะ รูปมันเดี๋ยวใส่เลย